ทำประชามตินี้ก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ทางกรรมการเลือกตั้ง ก็ได้หารือกับรัฐบาลเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ ทั้งในเรื่องของงบประมาณ 2,291 ล้านบาท และรายละเอียดอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น รูปแบบบัตรลงคะแนน และก็แนวทางการให้ความรู้กับประชาชนนะคะ บทสรุปเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานสดของคุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงค่ะ ค่ะ คุณเพ็ญพันธ์คะ
ค่ะคุณพิญญพัฒน์คะที่ประชุมนั้นใช้เวลาในการหารือกันกว่า 2 ชั่วโมงนะคะซึ่งก็มีท่านรองนายกรัฐมนตรีคุณวิษณุเครืองามกกต.นะคะแล้วก็สนช.ผลสรุปออกมาแล้วนะคะสรุปว่าคำถามในเรื่องของคำถามพ่วงประชามตินั้นจะเป็นไปตามเดิมที่สนช.เสนอแม้ว่าก่อนหน้านี้กกต.บอกว่าขอให้กระชับลงได้ไหมแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็เป็นไปตามเดิมค่ะส่วนงบประมาณก็เป็นไปตามงบที่เสนอไว้นะคะ 2,991 ล้านบาทค่ะ
ที่ประชุมเองก็ไม่ได้มีความเห็นอะไร
เป็นความเห็นของนายสมชัย ศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งนะคะเปิดเผยภายหลังการประชุมบอกว่าที่ประชุมนั้นเห็นชอบการใช้งบประมาณ
นะครับในเชิงว่าจะต้องมี
2,991 ล้านบาทในการจัดทำประชามติพรุ่งนี้นะคะจะมีการเสนอให้ครม.นั้นอนุมัติงบดังกล่าวส่วนคำถามพ่วงประชามติของสนช.ไม่มีการแก้ไขแต่จะให้สนช.นั้นไปทำความเข้าใจกับประชาชนในประเด็นคำถามพ่วงซึ่งจะแยกจากกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะที่ต้องไปอธิบายให้ประชาชนเข้าใจเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญส่วนรายละเอียดเรื่องของบัตรและสีลงคะแนนประชามตินั้นกกต.จะเป็นผู้พิจารณาค่ะ 18 เมษายนนี้นะคะจะมีการประชุมกกต.เพื่อพิจารณารายละเอียดทั้งหมดของการทำประชามติทั้งการรณรงค์การประกาศข้อห้ามหลักเกณฑ์วิธีการและจะมีการนะคะออกเป็นกรอบแนวทางการปฏิบัติให้เกิดความชัดเจนในวันดังกล่าวด้วยอย่างไรก็ตามค่ะก่อนการหารือนายสมชัยนะคะได้นำบัตรลงคะแนนเสียงประชามติตัวอย่างมาให้สื่อมวลชนที่ทำเนียบรัฐบาลดูด้วยนะคะโดยเป็นบัตรที่จะให้รัฐบาลนั้นพิจารณาขนาดนั้นจะอยู่ที่ขนาด A5 หรือว่าครึ่งหนึ่งของเอกสารปกติ A4 แบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะส่วนบนนั้นเป็นคำถามว่าเห็นชอบหรือไม่ต่อร่างรัฐธรรมนูญส่วนที่2นั้นจะเป็นคำถามพ่วงจากสนช.นะคะแล้ว2ส่วนก็จะมีสีที่แตกต่างกันชัดเจนด้วยแต่ว่าจะไม่เปิดเผยจนกว่าจะถึงวันลงคะแนนเพื่อป้องกันการปลอมแปลงค่ะแล้วก็เตรียมที่จะจัดพิมพ์ 53 ล้านใบและผลจากการออกเสียงประชามตินั้นนะคะท่านเลขาบอกว่าจะทราบอย่างเป็นทางการนั้นนะคะ3 วันค่ะส่วนผลอย่างไม่เป็นทางการนั้นจะทราบ3 ชั่วโมงหลังปิดหีบค่ะ
ที่ทำกันโดยทั่วๆไปว่าคำถามจะต้องไม่ซับซ้อนไม่ยาวเกินไปแล้วก็ไม่ทำให้เกิดความเข้าใจสับสนในบางหัวข้อนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าในกรณีซึ่งทางกรรมการการเลือกตั้งให้ความเห็นในเชิงวิชาการไปแล้วแต่ไม่มีการปรับปรุงก็เป็นเรื่องซึ่งกรรมการการเลือกตั้งจะดำเนินการในการจัดพิมพ์บัตรตามแบบตามคำถามที่ทางสนช.ส่งมานะครับ แต่ถ้าหากว่าหลังจากที่พิมพ์ไปแล้วเกิดการ สับสนนะครับไม่เข้าใจในหมู่ของประชาชนนะครับไม่สามารถสื่อสารให้เกิดความเข้าใจในเนื้อหาสาระได้หรือจนกระทั่งนำไปสู่การไม่ยอมรับในผลของการทำประชามติเนื่องจากว่าเกิดความไม่เข้าใจเกิดความไม่ชัดเจนอันนั้นก็เป็นเรื่องซึ่งฝ่ายที่ออกคำถามดังกล่าวจะต้องรับผิดชอบ
เสียงที่คุณสมชัยให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นั้นนะคะเป็นเสียงก่อนการประชุมนะคะแล้วหลังจากนี้เองนะคะก็ต้องติดตามค่ะว่าวันที่ 18 นั้นจะมีการกำหนดในเรื่องของวันออกเสียงประชามติกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างไรก็ตามคนที่มีคำถามบอกว่าสามารถที่จะส่งไลน์ได้ไหมส่ง Facebook ได้ไหมในเรื่องของการรณรงค์การออกเสียงประชามติตอนนี้นะคะยังไม่เกิดความชัดเจนค่ะเพราะต้องรอจนกว่ากฎหมายจะประกาศใช้อย่างเป็นทางการก่อนค่ะคุณพิญญพัฒน์ค่ะ
ขอบคุณคุณ